ท่านนายกครับอยากจะให้ชี้แจงในประเด็นในเรื่องของที่มีบทสัมภาษณ์ระบุออกไปว่าทางไทยก็รุกล้ำทางกัมพูชาเหมือนกันตรงนี้
ผมไม่ได้บอกว่าทางไทยรุกล้ำผมบอกว่าถ้า
อืม
ในเขาเรียกผมเนี่ยเมื่อวานมันขาดคำพูดไปคำเดียวคือพื้นที่อ้างสิทธิ์ ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ก็คือ นี่คือคำคำที่มันเป็นคำคำอย่างเป็นทางการ เมื่อวานน่ะนึกนึกไม่ออกคำนี้ ก็เลยบอกว่าในในพื้นที่ตรงนั้นมันก็มีคนไทยอยู่นะแล้วก็มีคนกัมพูชาอยู่ ถ้าเราตกลงกันได้แล้วถ้าตกลงกันได้ถ้าเขา เขาอยู่ถ้าถ้าเราเขาอ้างสิทธิ์ของเขาได้แล้วเรายอมรับได้เราก็ต้อง เอ่อ กลับมาใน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 ดินแดนของเราเขาก็กลับไปในดินแดนของเขาผมคิดว่าการ
อ้างสิทธิ์ อืม
การ ดำเนินการในเรื่องนี้เราก็เอาเราก็ต้องมีหลักความ ความแฟร์ความยุติธรรมนะถ้าเราอยู่ในที่ดินของเขาเราก็กลับมาถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร บางคนก็บอกว่ามันไม่มีคนอยู่ มันเป็นที่เกษตรที่ทำนาก็ถ้าเราไปทำตรงนั้นแล้วถ้าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์อยู่
อืม
ก็เราก็ทำให้มันชัดเจนแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องท้ายๆด้วยซ้ำถ้ามันไม่มีเรื่องแรกไม่มีเรื่องของ
อืม
การ การ
พื้นที่อ้างสิทธิ์
ไม่มีเรื่องของข้อพิพาทกันไม่มีเรื่องของการรบกันไม่มีอะไรกันเนี่ยเรื่องนี้ แทบจะไม่เคยมีใคร ยกขึ้นมาเลยแต่ว่าในเมื่อมันเป็นส่วนหนึ่งแล้วเราก็ต้องดำเนินการตามตาม ข้อตกลงที่เรา มีต่อกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ผมก็ต้องขอขอขอความกรุณาว่า
ท่านนายก
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
การทำงานนะครับมันมันมันก็ต้องมีหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องกันนะครับ ผู้สื่อข่าวถาม อะไรที่ผมตอบได้ผมก็ตอบ นะครับไม่มีอะไร ปิดบัง นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลที่ที่มันเป็นความจริงจะได้ไม่มีใครมา
ไม่มีอะไร ผิดพลาดผิดพลาดครับ
มา เอ่อ เดาคาดเดาแล้วก็ไป พูดออกมาใช้โดยใช้ไอ้โซเชียลมีเดียหนองยาแก้ว ส่วนของเขาที่ล้ำมาก็มีแต่ก็อยากจะต้องบอกให้เข้าใจว่าส่วนที่เราไปล้ำที่เขาก็มีเพราะฉะนั้น หลายๆครั้ง คนหลายหลายฝ่ายก็จะบอกให้เขาจัดการของเขาก่อนแต่เรายังไม่ต้องทำทำทำของเราผมก็บอกว่าไม่ได้ถ้ามันแฟร์ก็ต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายถ้าเราตกตกลงพื้นที่ได้แล้วแล้วมีส่วนของเราล้ำเข้าไปเราก็ต้องกลับมารัฐบาลไทยก็จะต้องจัดหาที่อยู่ที่กิน ที่ทำกินให้กับคนที่ล้ำเข้าไปแล้วกลับมาเช่นเดียวกันกับทางรัฐบาลกัมพูชาก็จะต้องนำคนที่ เป็นคนของเขาที่ล้ำเข้ามาในแดนของเรากลับคืนไปแล้วก็ไปจัดหาที่อยู่ที่ทำกินถ้าทำเช่นนี้ได้เนี่ยไอ้ความเป็นภัยต่อ ความมั่นคงของประเทศไทยเราก็จะลดน้อยถอยลง แล้วตรงนั้นเนี่ยเราถึงจะมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าพูดได้อย่างเดียวครับคำเดียวประโยชน์ง่ายๆ สั้นๆ หยิบยกคำเขมรที่มันมาใช้กับไทยนะครับ โดยการที่ว่าจ่าจะตั้งประโยชน์นี้ให้กับท่านอนุทิน ท่านอนุทินครับ Don't แป้ง us Don't แป้ง me Don't แป้ง Thailand นี่แหละครับ นี่แหละครับ เหตุผลหลักๆเลย เหตุผลหลักๆ อีกหนึ่งเหตุผลหลักๆ ที่ทำไมนักการเมืองหรือบ้านเมืองเราย่ำแย่ถึงขนาดนี้ครับ พี่น้องครับ เรายกตัวอย่างอุ๊งอิ๊งแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ แกมายอมรับเลยว่าเออเสียงหนูเองค่ะ อย่างน้อย ลองนึกว่าถ้าถ้าถ้าท่าน ถ้าท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะมาคุยกับภูมิธรรมภูมิธรรมคงจะให้แถก่อน แถแล้วก็บอกโอ๊ยไม่ใช่หรอกเสียง เอ ไอ อย่างงู้นอย่างนี้ เราก็จะเข้ามากับการเมืองเดิมๆที่แบบแถกันตลอด ว่ามันคือแป้ง อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในยุคสมัยนั้น เหมือนเราเป็นควายนะครับ ก็เห็นกันอยู่เข้าใจกันอยู่ ก็แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็คืออ้างสิทธิ์มันคือการอ้างสิทธิ์ท่านเป็นระดับยิ่งใหญ่ใหญ่โตแต่ลืมคำว่าอ้างสิทธิ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่อย่างอย่างที่จะบอกนะ ถ้าเป็นนายกท่านอุ๊งอิ๊งแกก็คงแบบ ไม่ได้ไปบอกภูมิธรรมก่อนภูมิธรรมก็เลยห้ามไม่ทัน มันหลุดไปแล้ว แกยอมรับว่าโอเป็นเสียงหนูเอง อ่ะโอเค นั่นก็คือยอมรับมันเป็นมันเป็นการกระทำของเขาเนาะก็ไม่ต้องแถ แต่ก็มารับเวรรับกรรมกับการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเพิ่งก็เห็นที่เกิดขึ้น แล้วก็ท่านอนุทินก็เข้ามา แต่ท่านอนุทินก็กลับเข้าไปหลอบเดิมกับมันคือแป้งนะครับ ในการที่ว่าก็ อืม หน้ากูจะถลอกเท่าไหร่กูก็จะพูดไปเพราะไม่ได้เพราะทิ้งคำว่าอ้างเสร็จ คือถ้าเป็นเด็กอนุบาลนะครับ มาพูดแล้วก็โอเค เราเข้าใจ แต่ท่านคือพลเรือนที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศคำพูดท่านกายสิทธิ์มากๆ และทุกสิ่งทุกอย่างมันคือมันมีความหมายมากแล้ว และเราเข้าใจเลยบริบทคือเขาไปเจรจา นั่นก็คือสิ่งที่เขาไปเจรจาแล้วเขาเอามาพูดในข่าว เพราะว่ามันเพิ่งสดๆใหม่ๆ มัน resonate มันกำลังหมักอยู่ในหัวสมองของเขาคำศัพท์คำพูดเหล่านั้นที่เขาไปเจรจามา เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยจิตวิทยาและก็หลักการต่างๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาพูดมาที่แท้จริงก็นั่นแหละเป็นบริบทในการที่เขาไปอ่าไปเจรจาสามสองสามอย่างแล้วสรุปเราสรุปแล้วเราก็มีผู้นำที่ยอมรับว่าโอเค ใช่ใช่ใช่ฉันก็ล้ำเขตแดนเออทรัมป์เออบักทรัมป์เออใช่ใช่ไทยก็ล้ำเหมือนกันเออเออมันก็จะอยู่ในบริบทในการเจรจาอยู่ในสามสี่ท่านที่ไม่มีสื่ออยู่ในนั้นนะครับก็ก็จะประมาณนั้นแหละ เพราะว่าไม่งั้นมันมันไม่มีใครที่แบบพูดออกมาแบบ confident แบบมีแบบพูดแบบ casual แบบธรรมดา เพราะมันมันอยู่ใน resonate ในหัวสมอง resonate resonate แบบฝังอยู่ในหัวสมองแล้ว แล้วก็เป็นคำที่ปลดพูดออกมาก็คือมาจากใจนะครับ มันมันไม่คือคือคือเราเราไม่ได้เรา เราจะมาพูดว่า ผมลืมมันไม่ได้ฮะมันนี่คือนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยนะครับคำพูดทุกท่านมีกายสิทธิ์มีความหมายมากๆอ่ะ แต่แต่เราก็เข้าไปบริบทการเมืองเดิมๆนะครับเหมือนเราก็เห็นว่ามันคือแป้ง อันนี้ก็คือคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเลยมันคือแป้ง แต่คือตอนนี้คือบอกมันคือการอ้างสิทธิ์ลืมคำคำว่าคำว่าอ้างสิทธิ์ ประเทศไทยเราครับน้ำเน่าอย่างนี้แหละฮะมันผมเผลอๆแล้วผมรู้สึกว่า สองสามวันมานี้ผมเล่นคลิปไปผมก็อาจจะมีสิทธิ์ เป็น ไม่รู้นะอาจจะมีข้อหงข้อหาอะไรสักอย่างผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ผมพูด ด้วยด้วยความห่วงใยและและเป็นห่วงประเทศไทยมากๆครับนะเพราะว่า มันมันมันไม่ใช่เป็น human error ครับมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในในใจของเขาอยู่แล้ว อยู่ในในจิตใต้สำนึกของเขาอยู่แล้วแต่พอมาโป๊ะแตกเป็นกระแสก็ต้อง ไปนั่งวิเคราะห์เอ้ยคลิปนี้โอเคฉันพูดไม่ได้ละงานเข้าแล้วเว้ยเออโอเคเพิ่มคำว่าอ้างสิทธิ์ไปลืมมันไม่มีลืมมันไม่มีลืมมันพูดได้เลยไม่มีการลืมหรอกครับนะ อย่างไรก็แล้วแต่ครับผมว่า การเมืองไทยเราเนี่ยมันมันอยู่ในระดับตรงนี้แหละฮะแล้วถ้าเรายังอยู่ในบริบทแบบแบบนี้อยู่นะครับ แถแบบหน้าด้านๆแบบดื้อๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไปไหนหรอกครับการเมืองก็จะไป <sighs> แล้วเราไปเจรจาความรู้สึกในการเจรจาครั้งนี้จากก็ได้พูดไปแล้วคลิปสองคลิปที่ผ่านมา เอ่อ คือคือถ้าใครเชื่อนะครับว่าท่านลืมคำว่าอ้างสิทธิ์ก็ก็ ก็เชื่อท่านไปครับแต่จะพูดได้เลยว่า ตอนนั้นเนี่ย ความรู้สึกนั้นเนี่ยคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันออกมาจากห้องประชุม นะ ออกมาห้องประชุมและนั่นคือบริบทที่เขาไปคุยกันและเขาก็คงน่าจะยอมรับไปในแนวนั้นนะว่าเออเออใช่ใช่ไทยก็ล้ำอ่าอ่าเพราะว่าไอ้ฮุนมาเน็ตมันมันมันเก่งในการที่ว่าเอาคำพูดมาใส่ปากเราแล้วก็ให้เราเออเอออตามมันไปด้วยผมเชื่อเลยว่า ท่านอนุทินอาจจะตามฮุนมาเน็ตไม่ทันนะฮะแล้วก็คงคงเป็นเครื่องมือของฮุนมาเน็ตแล้วก็อ่าฮุนมาเน็ตก็โดยการที่เขา graduate จาก อ่า West Point Academy นะครับโรงเรียนเตรียมทหารของอเมริกาผมเชื่อได้เลยว่าทรัมป์ก็ไม่ได้รู้อะไรมาก ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการการจุดเริ่มต้นสงครามก็ไม่รู้อะไรมากเพราะไม่งั้นเขาไม่มานั่งเขาไม่มานั่งเจรจากับไอ้ฮุนมาเน็ตหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโดนวาดภาพแล้วเขาก็โดนเขมรไปแล้วนะครับ โดนเขมรเข้าไปแล้วแล้วก็โดนไล่เวทมนต์เขมรจนเขาเป็นเขมรไปแล้วเขาก็ฝัง หรือจะหักดิบในการที่ว่าไม่สนใจอะไรนะคือหยุดยิงเท่านั้นแหละเพราะกูเก็บแต้มอยู่ตอนนี้กูจะหยุดทุกสงครามกูหยุดแต้มหยุดสงครามหยุดสงครามหยุดสงคราม หยุดสงครามแต่ สามปี จากนี้ไปพอเขาหมดอำนาจเชื่อผมสิปัญหาที่เราเจอตอนนี้กลับมาแน่ๆเพราะว่าไทยเราก็จะเปลี่ยนประธานเปลี่ยนนายกนะแต่เขมรมันไม่เปลี่ยนหรอก ไอ้ฮุนมาเน็ตอยู่ไปจนหมอยมันงอกหมดแล้วค่อยจะย้ายไปอีกทีหรือเผลอก็ตายก่อนแค่นั้นนะฮะมันมันไม่มีวิธีอื่นแล้วเพราะตระกูลฮุนก็จะอยู่กับเขมรไปอีกจนชั่วโคตร โคตรลูกโคตรหลานโคตรเหลนมันต่อๆกันไปนะครับมันไม่มีมันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็น เป็น process ของมันที่มันมีจุดประสงค์จงใจแล้วมันก็จะแล้วมันก็สำเร็จในการปลูกฝังลูกหลานมันให้เกียรติไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องทำต่อแล้วก็มีแค่คนมาเอาอุดมการณ์แล้วก็ไปต่อแล้วไทยเราเนี่ยแหละลูกหลานเราเนี่ยแหละจะต้องมาเจอกับ เพื่อนบ้านที่ไม่ไม่อยากเรียกเพื่อนบ้านเลยแต่ว่าจะเจอแม่งกลุ่มคนเหี้ยที่เป็นเขมรที่คิดไม่ดีกับไทยมีมาแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ผมบอกได้เลยว่า รู้สึกเศร้าใจมากกับ นักการเมืองที่ แถและกินคำพูดของตัวเองไปแล้วแล้วเราก็เห็นได้เลยครับว่ามันคือคือ คือท่านไม่ใช่เด็กอนุบาลอ่ะท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจแล้วทุกคนเขาฟังทุกคนเขาให้ความเคารพนะแล้วท่านจะมาลืมคำสองคำนี้มันไม่ได้นะโอ้โหมัน มันมันไม่ใช่อ่ะอย่างนะผมก็ นี่คือความรู้สึกผมเนาะ เอ่อผมท่านอนุทินผมก็ไม่ได้มีอะไรแบบบาดหมางกับท่านนะครับเราก็อยากจะให้ท่านได้รับทราบรับฟังว่านี่คือความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่งที่อาจจะ เอ่อ ไม่เข้าใจเหมือนที่ท่านพยายามจะอธิบายนะครับ เพราะเพราะว่าไอ้พฤติกรรมครั้งแรกเนี่ยมันคือสดสดใหม่ๆแล้วก็เป็นอะไรที่แท้จริงที่สุด ส่วนวันที่สองมานี่คือแก้ตัวแก้ไขไม่ก็ภาษาบ้านๆเราก็แถนะครับแถ เอ่อถ้าท่านอนุทินฟังตรงนี้นะหรือว่าทีมงานท่านฟังอยู่นะครับช่วย ถามฝากคำถามนี้ให้ท่านอนุทินไปฟังฝากลุงฝากถามลุงทรัมป์ด้วยนะครับ คำถามนี้คือว่า ถ้าเกิดเม็กซิโกอยู่ดีๆ เริ่มยุยวน ยุยงยุ ตอแยอเมริกาแล้วยิงระเบิดเข้ามาโดนปั๊มน้ำมันบ้านอเมริกาคนเด็กตาดำๆตายผู้เสียสละ ทหารต่างๆมีคนเหยียบทุ่นระเบิดที่เม็กซิโกไปวางนะครับ อยากให้ท่านถามครับว่าทรัมป์เนี่ย ยังจะจับมือกับเขมรไหมเฮ้ยยังจะจับมือกับเม็กซิโกไหมนะครับเพียงถามแค่นั้นแหละครับ ผมก็อยากจะฟังเหมือนกันว่าท่านทรัมป์เขาจะตอบว่าอย่างไรนะครับ และถ้าเขาตอบไปอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะถามท่านอนุทินทำไมท่านไม่คิดเหมือนทรัมป์บ้าง เพราะผมเชื่อเลยว่าเขาไม่จับมือหรอกครับ เขาไม่จับมือหรอกครับ เขา preach คำนี้ตลอดว่า peace through strength ก็คือว่าสันติภาพแต่ต้องมาด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ต้องใช้พลังอำนาจให้เกิดสันติภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขารักประเทศเขาอเมริกาเขามาก เขาแคร์บุกประชาชนเขามากเขาคงไม่ปล่อยให้เม็กซิโกมาฆ่าคนบริสุทธิ์ของเขาแน่นอน แล้วท่านล่ะ จะทำเหมือนเขาไหม